อะไรอะ ตัวเนี่ย ทำอะไรคะ
ขุดดินครับ
แล้วนี่ตัวอะไรคะ มีปีกด้วยค่ะ
ค้างคาวครับ
ฮะ
ค้างคาว
ค้างคาวภาษาอังกฤษว่าไงคะ
แบะ
แบท เธอเป็นแบทแมนเหรอ
ครับ
โอ้ ขุดดินหาอะไร
หาสมบัติ
โอ้โห ระวังรวยนะ เจอทองระวังนะ โอ้นั่งเลยเหรอ โอ้โห
มันจะต้องเอาก้อนหินออกด้วย
เหรอ
ใช่
แถวนี้มันที่ฉี่เธอไม่ใช่เหรอ
<laughs> อยากรู้ ถ้าเอากัดฉี่ลงไปมันจะ มีสมบัติไหม
อ๋อ ฉี่เป็นทองเลยไง
ใช่
อุตตะ อุตตะ อ่ะทำไป